ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวบริจาคช่วยน้องๆหน่อย
มาร้องร่วมแจมกันได้นะคะ
ถนนคนเดินชัยภูมิ 3 มกราคม 67 วิ่งเสร็จรู้สึกเหนื่อยๆหิวข้าวครับ เดินชม ร้านกับข้าวมีอะไรเยอะแยะครับคล้ายๆอุบลเรานะครับ โอ้โห นี่จะน่ากินทั้งนั้นเลยครับ เดินดูตอนหิวๆนี่เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดเลยครับ หมูสะเต๊ะก็มี เรามาสะดุดตรงนี้ครับโอ้โหเห็นผักลวกผักเนาะ
โอ้ นี่อะไรครับ ปลาส้ม มีข้าวเหนียวไหมครับ โอ้ จะน่ากินน่ากินทั้งเลย เดี๋ยวเราไป บริจาค
ค่ะเชิญร่วมบริจาคกันได้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวบริจาคช่วยน้องๆหน่อย
มาร้องร่วมแจมกันได้นะคะ สมทบทุนเป็นการศึกษาให้น้องๆโรงเรียนบ้านซับปากั้งนะคะ เชิญค่ะ
เดินต่อครับโอ้โหน่ากินนะครับ
ไส้อั่วมีไหมครับ
ไส้อั่วกำลังย่างก็เลยเอาไส้กรอกวุ้นเส้นครับเรียบร้อยครับปลาส้ม1ถุงผักข้าวเหนียวแล้วก็ ไส้กรอกวุ้นเส้นครับไก่ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป